ผมหมายเลขสี่ห้าสี่ห้าสี่ว่ะ
อันนี้สามเก้าหนึ่งว่ะ
เฮ้ยเปิดไมค์ได้นี่ไงเราเปิดไมค์ได้เรา
ทุกคนฟังฉันฉันเคยเล่นเกมนี้มาก่อน
อะไรวะ
I play game this this game before.
อืม
I give you ten dollar
Hear me. I play this game before.
ใครใครเขาอมไมค์วะ
Developer พิมพ์
เอาปิดปากไงพี่มันต้อง
อ่า
อ๋อโอเคโอเค
ปิดปากครับ เดี๋ยวมันเห็นเนาะปากขยับ
ซูมมากกูจะเหี้ยเลยแว่นกูตก
เชีย
อืม
เฮ้ยเจอพี่เจ
เออผมก็เจอพี่เจมส์แม่งหันไปเจอพี่เจมส์ เว้ย
โอ้โหแล้วชื่อเจมส์เทปซ่าศูนย์เจ็ดหนึ่ง
มันชื่อแบบตัวบังเกอร์เลยอ่ะ
<laughs> ชื่อโคตรเด่น
เขารู้หมดว่าเป็นต่างชาติ
ศูนย์เจ็ดหนึ่งอ่ะ
ไอ้เหี้ย ใครจะคิดไว้ที่สร้างไอดีตอนนั้นจะเล่นถึงทุกตอนเนี้ย
เวลาจะสร้างไอดีก็คิดดีๆนะน้อง
ครับตามตามเด็กๆอ่ะพี่
เอ้ ย
Everyone hear me. I play this game before.
ซ้ายครับซ้ายครับโซนซ้ายเท่านั้น
เอาเอาไปดิ รอคุยแล้ว
โอ้โหเสียงดัง
โอ้โห
เอียงลั่น ไปดิ
เชี่ย
หายไปสิบสอง
แตก
เหี้ยมันผลักเพื่อนด้วยเหี้ย เหี้ยมันผลักเพื่อนด้วยเหี้ย
ไปโรยอย่าวิ่งข้างเพื่อนอย่าวิ่งข้างคนอื่น อุ้ยโดนหมดไหมน่ะ อุ้ย
เอ้ยมีคนเปิดไฟมีคนเปิดไฟ
ไอ้เหี้ย
เอ้ยระวังระวังมีคนเปิดไฟนะโอเค
พอดีไม่ได้ยินเสียง
แตก เอ้ยเสียงอย่างดัง
เหี้ยหายไปยี่สิบแล้วอ่ะ
อุ้ย
อุ้ยวิ่งข้างตัวกูเลย
นิ่งไว้
เอ้ยไม่มีคนขยับก่อนไม่แตกวะ
เออ
เดี๋ยวฮู
นิ่งไว
เฮ้ยไปโรมีกูด้วย
้
มันเสียงมันดังเพราะว่าไอ้ปืนฝั่งซ้ายแม่งยิงเว้ย
โว้โว้
เออเว้ย
รวยรวย
ไอ้เหี้ยหน้าตาน่ากลัวมาก
เอา
เฮ้ยเงินหล่นเงินหล่นเงินหล่นเฮีย
หลังกูมีตั้งเยอะ
ไม่เอามาเราเรา
อืม
เฮียเกมเขาใช้ เอาชีวิตเดิมพันเว้ยเฮียอันตราย
โอ้โห
โอ้โห
แล้วแต่
ได้
เอา
ดวงเลยนะ
อันง่ายเว้
<coughs>
เอาเลยเจมส์
ยได้อันง่ายเว้ย
อ๋อ
เออได้อันง่ายโว้ย
ง่ายเว้ย
ได้วงกลมโว้ย
ง่ายเว้ย
ในวงกลมเหมือนกันแต่หนูว่าวงกลมง่ายสำหรับเมาส์นะ
ไปเป็นเล่นไงนะไอ้คลิกช้าคลิกช้ายคืออะไร
เว้ย
คลิกทีละคลิกปะ เฮ้ย
ที่ค้างก็ได้
เฮียไวจัด
อ้า
เดี๋ยวเพื่อนกูไวจัด
เว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อีเศษขนมปังแตกเนี่ยมองไม่เห็น
โอ้
เฮ้ย
ย
ใครมายืนบังกูวะ
ขออนุญาตไปก่อนนะไอ้พวกวงกลมช้าๆทั้งหลาย
ผ่านแล้วเว้ย
แดนง่ายเว้ย
เออผ่านแล้วเว้ย เกือบแตก
เอาดี
เว้ยไม่คิดอะไรเว้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้ไอ้เหี้ยดำบอกว่า easy แล้วก็มาคนแรกเกม first เป็นไง
ใช่เหรอ
มาแล้วเว้ย
อยาก
หมดอายุหลังใช้แผ่นเดียวคือใช้ได้แผ่นเดียว
อยาก อยากเล่นหมัดเจ็บอ่ะ อยากเล่นหมัดเจ็บ
ได้ทีเดียว
เฮ้ยกูไปละ
โอ๊ย โอ๊ยเอ้าแล้วใส่กันดิ
เอาเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว
มา
เอาแล้ว
เจมส์สัตว์ดีสัตว์คนดีเจมส์สัตว์คนดี
เดี๋ยวมาดิ
เจมส์
เว
อีนี่
สัตว์คน
มาเด้มาเด้
อีนี่ยืนเออเหรอ
มา
เจมส์
อีนี่ยืน
เด้
สัตว์ดิสัตว์ดิสัตว์ดิ
เออ อีนี่อีนี่โดนกูดิ
สัตว์ดิสัตว์ดิ
อืม
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยผิดคนผิดคน
ดิสัตว์ดิสัตว์ดิ
มาดิ
เอ้ยซัดดี้ซัดดี้
อ่าไอ้ไอ้นี่ไอ้ไอ้นี่ยืนเออ
สัตว์ดิสัตว์ดิสัตว์ดิ
เอฟ เค เหรอ
ไอ้เหี้ยคนเหลืองอ๋อหัวเหลืองหัวเหลืองไอ้สัตว์
อยู่ไหนอยู่ไหน ไอหัวเหลืองอ่ะเอ้ยไอเหี้ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ยมันมีมีด
ไอหัวเหลืองเอาหัวเออเอ้ยวอมพี่วอม
เอ้ย
สวยสวยพี่สวยพี่
สวย
โอ๊ย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกันเองกันเองกันเอง
เฮ้ยพวกกันพวกกัน
<laughs>
จะ
อย่าอย่าวิ่งอย่าวิ่งผ่านอย่าวิ่งผ่านกูอย่าวิ่งผ่านอย่าวิ่งผ่านกู
โอ๊ยกูจะตายกูจะตาย
<laughs> อย่าอย่าตัดหน้า
เหี้ยดำเหี้ยดำมาดิ
ไอ้ดำไอ้ดำ
อย่าตัดหน้ากัน
ดำดำ
นี่ไงแบบใหม่มาแล้ว
ใส่แบบใหม่
โกโกวานิกาซัมมิจามิดา
<laughs> เฮ้ยเขาเดินก่อนเลย
เออ
ขออนุญาตเดินหน้านะ
มันก็ของใครของมันนะดิ
เออ
อ๋อ
อ๋อ อืมโอ๊ย
เฮ้ย
อุ้ย
ไปลงพี่ฝ่าแล้ว
ชิบหายละ
เฮ้ยพี่มอสเราอยู่ด้วยกัน
มันของใครของมันนะของใครของมันนะ
อ๋อของใครของมัน
มันทำอะไรอ่ะอันนี้คือ
เล่นอะไรอ่ะ
มันเล่นยังไงอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ คิก
อ๋อ
กดกดค้างกดค้างกดค้าง
พาวเวอร์
ค้างเหรอ อ๋อ
นี่ไงทีเดียว
อ๋อ
นี่ไง
อ่ะ
สวย
เฮ้ยต้องสีอะไรอ่ะ
เอ้า
อ๋อ
คืออะไรเนี่ย
ไม่ต้องเต็มไม่ต้องสุดไม่ต้องสุด
อ่าโอเคโอเคโอเคอุ้ยพี่ช้าช้าสุดเลยว่ะชิบหายละ
ชิบหายแล้วไม่รู้ชิบหายแล้ว
พี่เจมส์
ไปแล้ว
เออ
เฮ้ยมันทำไมของผมมันไม่พีคอ่ะ
ไม่ต้องสุดพี่มอสไม่ต้องสุด
ชิบหายละ
เฮ้ยได้
เออไปแล้ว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 
มาแล้วน้อง
พี่เจมส์รอกูด้วย
ไอ้แค่สองนาที
ไอ้ทำอะไรวะ
กดปังตีปัง
ปังย่าพี่ โอ้ยเหี้ยจอกูบัง
โหแล้วมองไม่เห็น
เฮ้ยยังไงวะ
กดสีเขียวกดสีเขียวกดสีเขียว
เดี๋ยวเมาส์คลิกสีเขียวพี่
คลิกซ้ายคลิกซ้ายปังย่าพี่
อ่า
คลิกซ้ายใช่ไหม
คลิกซ้ายคลิกซ้าย
ไอ้ยเชี่ย
ไปแล้วเหี้ย
เฮ้ยเอาว่าที่หนึ่งว่ากลับมาที่หนึ่ง
ไม่ต้องสุดนะทุกอันที่เป็นบาร์ไม่ต้องสุดเลยอันช่องเกือบสุดท้ายอ่ะไม่ต้องสุด
แล้วเพื่อนกูสุด
ไม่สู้หรอกครับเหลืออีกต้องช่องหนึ่ง
เฮ้ยโกโก้วา
ไปแล้วไปแล้วแล้ว
ไอ้
อี
ดอกบอลสีเขียวนะกด
เฮ้ยทีเดียวครับ
เดี๋ยว เออ
ทีเดียวครับ
โอ้
รีบไปหน่อยเฮ้ยจิบหายแล้วโลก
พี่เจไม่เป็นพี่เจไม่เป็น
ผ่านแล้วเว้ยกูผ่านแล้วเว้ย
โอ้ยเอ้า
เอาเอาเอาล้มเหรอน้องไอพี่รอปะหรือไง เฮ้ย
เออไปเหี้ยไป
ไปแล้วไปแล้ว
นี่
เชี่ยกี่ด่านวะเนี่ยอันนี้สุดท้ายแล้วปะ
ไปว่ากระจอก
อ๋อโอเคกูผ่านแล้วโอเค
ลายสุดท้ายเลย
ใช่ใช่อุ้ย
อืม
เหี้ย
ชิบหายละอันนี้ก็ตัวใครตัวมันเนาะ
พี่เดียว
เออ
ช่วยกูด้วย
ตายพวกกูทิ้งกูจำได้เลย
ค่ะ
เย่
ค่ะ ค่ะ
เอาไม่มี
ค่ะ ค่ะ
ขวาขวาโล่งขวาโล่ง
เฮ้ย มันสุ่มเปิดด้วยนะอันเนี้ยมันไม่ได้เปิดทุกห้องนะ
เก็บ stamina เก็บ stamina
เอ้ยเอ้ยเก็บอ่ะไอตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้คุณมอง
เฮ้ยกบเพื่อนรัก
สองคน
กูตายเกมนี้แน่เลย
มาแล้ว
สอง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 
สวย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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไอ้นี่มันตายแล้วกู สองคนไม่ทิ้งกูเลย
สอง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 
มาแล้วมาแล้ว
ไหนเจมส์อยู่ไหนวะ นี่
โอ้
ปากปาก
โคตรแรง
ค่ะ
บังไปแล้ว
อุ้ยแล้วติดติดกบเลยอ่ะ
เดี๋ยวอะ
ค่ะอุ๊ย
อุ้ย
เฮ้ยขวาแล้ว
อุ้ยสอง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 ไอ้สลอสลอไหม
เดี๋ยววะ
เอา
เอาชิบหายละใครไม่มีคู่
ยังรอดครบเฮ้
กลับไปนะเราสาม
ค่ะ
เฮ้
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเราไปยืนตรงนี้
ค่ะ
เฮ้
เราจะได้แบบ
ค่ะ
อะ
วิ่งตาม สองหนึ่ง
อุ้ยสี่สาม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 
สาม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  เอ้ยเอ้ย
ไปแล้วไปแล้ว
เอ้ยอันนี้สี่
พี่มอสพี่มอส
เฮ้ยพี่มอสจะมาพี่มอสเอาอุ้ย
ไอ้กบไอ้ควาย
เอ้ยสามคนมาดิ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 
โอเค
เออชิบหายเกือบไม่รอด
ดูเหี้ยกบดิมันมาหาเพื่อนมัน
ที่ตอนแรก ตอนแรกกูนึกว่ากูวิ่งมาหาพี่มอสที่เห็นผมดำๆยาว
มี
เอาว่า
อุ้ยกบ
โอ้
ๆโอ
ไอ้เหี้ย
้
เอาว่า
ทรมานว่าเกมเมื่อกี้
เสียนิกานิกานิกเอ้ย
พวกของแต่งตัวแม่งชิ้นละสิบเอ็ม
อุ้ย สวย
อะไรอ่ะ โอ้โห
ไปเลย ซ้ายซ้ายซ้ายใช่กูซ้าย
เออสายแล้วล่ะ
<laughs> ขวาต่อขวาต่อ ขวาต่อ
นิ่งกันหมด
ขวาต่อ
เฮ้ยเปิดได้แล้วว่า
ขวาขวาขวาโดดโดดหนูทดสอบกระจกแล้ว
ครับ
ซ้าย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 
หนูก้มให้หนูก้มให้
ซ้ายซ้าย
ขวาขวาขวาตรงตรงตรง
พี่เบียร์กูไม่เคยถูกเลย
ซ้ายซ้ายซ้าย ซ้ายนี้ต้องซ้ายแล้วนี่ต้องซ้ายแล้ว
ว้าย ไอ้เหี้ยกูเกือบตกถ้ากูตกจบเลยนะ
ครับ อือก็ก็กลัว
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เหี้ยเป็นนี่
เฮ้ย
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 เหี้ยเป็นนี่
เฮ้ย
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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อ่า
มาพี่กูไปแล้วเอ้ยได้
เฮ้ยมันทดสอบกระจกเออพี่มอสเหรอ
เออเอ้ยแล้วกูทดสอบอันที่คนโดดทำไมวะ
โว้ย
มันได้แค่สามครั้งเว้ยเออ
ก็ เฮ้ยเชี่ย
มึงอย่ารีบโดดดิให้เขาทดสอบก่อนเปลืองของ
สายซ้ายเลย
ลองไปเลยไปแบบไวๆ
เฮ้ยพี่พี่ได้อีกครั้งนึงอ่ะ
เออ
ลองไป
เทป
เอาเลยพี่
แบบไว
ไอ้ยนี่ไงนี่ไงเพื่อนทดสอบปะ
เฮ้ยเพื่อน เฮ้ยขวา
เอ้ย
เฮ้ เอา
ๆรีบ
ไปแล้วไปแล้ว
รีบ
เว้ยกูสาห์โดนดีตั้งหลายที
อันนี้อะไรวะ
นั่นแหละ
ไปเยอร์
จักรเยอร์
พี่ spacebar ปะ
อืม ไม่รู้อ่ะ
spacebar หรือคลิกวะ
อาชิบหายแล้วกูอยู่คนละทีมกับเนว
ชิบหาย
อ้าว
เฮ้ย
รวย
ชิบหาย
เฮ้ย
อะไรอะ
เดี๋ยวไม่รอดแน่คนที่สาม
เอา
เชี่ยกูกดไม่ได้เลย
เดี๋ยวจังหวะบีบหัวใจนะครับสองพี่น้องต้องอยู่ฝั่งคนละฝั่งนะครับ อุ้ยพี่มอสพี่มอส
พี่ขอโทษพี่หนูขอโทษ
ไอ้ยอย่า อย่าไม่ ไม่เออ
ไอ้เฮียอีนี่เหลือคนเดียว
ได้
หนูกดแบบโดนทุกอันอะ
นี่เหรอพี่กดกดไม่โดนเลยอ่ะ
เอาละเอาละ
เอาละครับเรามาตามติดชีวิตน้องเนลล่าด้วยอ่ะ
อุ้ย ลั่นโอ้โหแล้วแม่งอยู่ฝั่งเดียวกัน
ไอ้นี่น่ะอะไรต่อยพี่
ใช่ต่อยไม่เห็นเลือดไง
โอ๊ย
โต้น้องน้องผ่านมาถึงตรงนี้อีกแล้ว
มาแล้ว
เฮ้ยมันลุมหนู
<laughs>
หนูดูออกมันลุมหนู
โดนมาหนึ่งหมัด
สองสาม สวนดิพี่สวนมันดิสวนมันดิ
เอ้ยแต่มันแต่มันให้หนึ่งหนึ่งนะเว้ย
โอ้หนึ่งหนึ่งแต่สุดท้ายมันก็เลื่อนเหลือเยอะกว่าอยู่ดีเฮียถูกปะล่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไอ้โกโจมึง
เฮ้ยเอา
เออ
มึงทำไมคุณมันเดียว
เออ เออ <laughs> น้องกูล้มก่อนเลย
โอ๊ย
สุดท้ายมันก็สู้กันเองปะ
ใช่ใช่มันต้องสู้กันเอง
ใช่
ไอ้เหี้ยโกโจชนะไอ้เหี้ยโกโจมันหมัดเหลือเยอะกว่า
ใช่เลือดมันเกิดเยอะกว่า
เออเลือดมันเลือดมันเหลือเยอะกว่ามัน
มึงจะต่อยกันโดนไหมเนี่ย
มันมาต่อยยากมากนะเห็นอย่างเงี้ย เพราะว่ามันมันชิปไม่ได้มันแบบหันจอไม่ได้มันต้องใช้เมาส์หมุนเอาอะ
นี่เอ้า
เอ้า
โกโจโง่
เอ้า
เอ้า
จบแล้วโกโจ
อ้าวจบแล้วเหรอ
เฮีย
ไอ้เหี้ยหัวดำ
โกโจก็ไม่ได้เก่งไพโล
ก็จะเก่งได้ไงก็ตัวขาดครึ่งอ่ะ
Teleporting
เอาเอา
เอ้า
ตัวอะไรนี่เฮีย
นะครับ
ไหนอ่ะ
ซื้อ
รอรอรอต้องต้องเข้าไอ
อ๋อ
สนามก่อน
มันผ่านได้ตลอดปะ
ไม่ไม่ไม่ได้เกมได้เกมเดียว แต่มันก็ซื้อได้อีกนะ
เดียวแต่ผลักใช่แต่ผลักได้ตลอดเฮ้ยเราด่านกระจกจริงๆเราผลักได้นะเว้ย
แต่ของพี่มันไม่ขึ้นผักนะไม่ไม่รู้ว่าหรือว่าหรือว่าใช้ไปแล้ว
เออใช่แต่หนูซื้อไป แต่หนูก็ซื้อไปไม่ขึ้นขึ้นแค่ทดสอบกระจก
แต่พี่มันขึ้นในตอนที่ผักไพโลกับไอเจมอะ
เอา
มันขึ้น เกมนั้นเนี่ย
เอ้ยแต่หนูชอบเกมสองอะโคตรมัน เลยอะ
I played this game before เฮีย
ดีแล้วมันยังพิมพ์มึงอะเปิดไมค์
คือต้องดูมูฮัมหมัด อาลีเฮียดูชื่อแม่งว่ะ
โอ้โหใครบังเต็มจอเลยน่ะ
เออ
แต่ก็ยังเห็นเจมส์เทปซ่าอยู่
เจ๋งเลย
ดูดิชื่อมันตัวโคตรใหญ่อ่ะ
เด็กสง่าสกา
I played this game before นี่คือ
มาแล้วมาแล้ว
<chuckles> อัพเลย
ไม่ผักนี่เราต้องวิ่งตามคนอื่นนะดิ
ตีตีตี
ใช่เราต้องวิ่งไปอยู่ในในกลุ่มเว้ย สรุปไอ้เหี้ยกูโดนผลักเอง
เออไปเจอแล้ว
เนาะ
เจอกดแล้ว
เฮ้ยทำไมพี่ไม่ขึ้นวะ
เอ้า
กลับไปเจมส์หนึ่งคน
โอ้โห
แตก
เอ้า
อือหือ
แม่งเบรก
ตา
ไกลจัด <chuckles>
เลย
เฮ้ยไอหัวดำมันมันผลักคนอื่นได้นะระวัง หัวดำขาวอ่ะ
ไกลไปไหวเฮีย ไกลไปไหวเฮีย
ข้างหลังเธอมาเห็นป่ะคน
โคตรแย่อะ
เฮ้ยอย่ามัวแต่สนใจ
เฮ้ย
เฮ้ยเอ้ย
ผลักคนอื่นนะเว้ย
เอ้ยไอ้เหี้ยนั่นมันวิ่ง
เอ้ยแล้วทำไมอันนั้นแม่ง
อะไรขนาดนั้นนะ
โอ
ไม่ตายอะ
ปิงขึ้นมะเนี่ย
ผลักดิ ผลักผลักผลัก
เฮ้ย ไอ้เหี้ยนี่หลุดแน่เลย
โอ้โห
ไอ้เหี้ยหันหน้าผิด
ไม่ได้ใช้
โอ้ย
กำหนดผักจนหมด
มาจ้องมันไว้
มี limit ของมัน
มันแทงกันหรือยังวะ
ยังอีกเกมหนึ่งบ้างอีก
ยัง
อะไรแทนอยู่ไหนไอ้
เกมหนึ่งวะ
ไอเกมน้ำตาลก่อนเกมน้ำตาลก่อน
เหี้ย ชิวพี่ชิวชิวเราไม่ได้หรอก
โหพี่ หนึ่งในสี่
เลือกสามเหลี่ยมสามเหลี่ยม
อืม
มันไม่ใครได้หรอก
ง่ายสุด
วงโก
โอ้โหกูได้ล่ม
ได้อันง่ายเว้ย
อืมชิบหายแล้ว เฮ้ยสุดหล่ออยู่ข้างกันว่ะ
จริงครับสุดหล่อ
พี่มอสเมมจัดแน่ตอนเนี้ย
เฮ้ยลงง่าย
ผมก็ได้ล่มเลย
ขออนุญาตเงียบนะ
อุ้ย
ชิบหายละ
โอ้ยแล้วกูลั่นเลยที่ที่แรกกูกดลั่นเลย
ไม่รู้อย่าทำขำ
โอ๊ยชิบหายละ
เฮ้ยเกมกันจังอ่ะ
เชียร์ไม่ได้ผมได้ล่มอ่ะ
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วเสร็จแล้วขออนุญาต
เสร็จแล้วครับขออนุญาตนะ
ขออนุญาตเลียก่อน
เฮ้ย
ฟังไอ้เจมส์
เอา
โอ้ย เฮียตัวทีเดอร์
ไอ้ใครแม่งเดินตัดหน้ากูวะ
ขอโทษครับเฮียขอโทษครับสุหล่อเอง สุหล่อเองเด้อ เย้
เออเรียบร้อยว่ะ
เดินแบบหล่อๆเดินหล่อๆมาเลยครับดูดิ ขออนุญาตถือร่มนะจ๊ะ
บังหน้าแม่ง
เฮ้ยมันมันได้กลับมาได้ด้วยเหรอ อ๋อ
ได้ อ่ะนี่คอมไง นี่ก็นี้
ไม่น่าได้เล่นด่านท้ายแล้วก็กูโดดตาย
โอ้ย
เอา
เลย
<laughs>
อ่า
เอา
ผิด
โดดตายกระจกกันเลย
มันไม่มีลูกแก้ววะ
ของซีซั่นสอง
แก้ว
อุ้ยพี่เจมอีกแล้ว
นี่ก็ซีซั่นนี่ก็ซีซั่นสองไม่เหรอ
เออ
โอ้ย
ใช่
พี่บอส
ไปแล้ว
ไปก่อนนะว้าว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 
ไม่รู้กูเสียแล้ว
จริงครับเซียน
มาครับ มาครับไป
เฮ้ย
โบะ
หาย
เฮ้ยทีเดียวว่ะ
อ้าว
เหี้ยของจริง
เฮ้ย
โบะ
ขออนุญาตเลยขออนุญาตเลย
อืมไปแล้ว
ขออนุญาตเลยขออนุญาตเลย
มาแล้วฮะ
ขออนุญาตเลย เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยกูไม่ผ่านด่านแรกอีกแล้ว
โอ้ย
อืม
ไปฮะนี่เรียบร้อยโหอย่างแม่น
เรื่อง เรื่องแล้ว เฮ้ย เป็นเรื่องไรสัตว์
เต็มเต็มหลอดดิเต็มหลอดดิเจมส์เออ
เออ เจ็บแม่เอ้ย
speedrun นะตอนนี้ไปแล้ว
ผ่านแล้วรอบนี้
ผมว่ะ
ไปฮะ
โอ้ยเหี้ยหมวกกูบังอีกแล้ว
ไปฮะหนึ่ง ไปฮะสอง ไปฮะ อาชืบอาชืบมา
อุ๊ย
เดี๋ยวกูเล่นเน็ตบายมาไง
ไปแล้ว
เออ ไปแล้ว
ผ่านเว้ย
ไอ้ เฟียวเฟียว
นี่มันยังไม่ผ่านได้ไงวะกูงงว่ะ
ง่าย
เฮ้ยทำไมกูช้าสุดอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
speedrun speedrun เออกูล้ม เออไอ้เหี้ยล้มอีกแล้ว
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
เฮียง่ายจัดโหพะโลโคตรช้าเลยว่ะ
ไอ้เชี่ย
แล้วบอกเล่นเดดบายดีหน่อยพี่เล่นออดิชั่นนะ
เฮีย
<laughs> สวย อ่ะผิดทางอีก
อ่าโอเคโอเคโอเค
ไปโลเร็วน้อง
เรียบร้อยฮะโอ้โห
ล้ม
ผ่านแล้วเว้ยผ่านแล้วเว้ย
ล้ม
โอ้ยลื่นโอ้ยลื่นโอ้ยลื่น
โอ้ย
ฮัลโหลอยากโลกเว้ยเฮ้ยโอ้โหฮัลโหล
เฮ้ย
แล้วแต่
มันคนมันเยอะหรือเปล่า
โอ้ชิบหาย
อืม
ทำไมมันเป็นชักเกยอร์ก่อนวะ
เฮียแล้วกูกู
แสดง
มัน
รีบกินพี่เดียว
ว่ามันสุ่มแน่เลย
มันหนุ่มเกมมาเลย
เฮ้ยเจมส์เอ้ย
เจมส์กด
เอ้า
เอ้ยเรา
ไอ้เฮียกูมือ
เราอยู่ที่เดียวกันหมดเลย
ใช่เหรอโอเค
โอ้ยง่ายง่ายเลย
ต้องชนะชนะ
โอ้โห
โอ้โห
อุ้ยเร็ว ไอ้เหี้ยมันมีตกข้างหลังปะเนี่ยกูอยู่หลังสุด
อุ้ย
นี่ไปแรงไปแรงไป
ไปแล้ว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 
กดเลยเป็นบาร์
ไปบ่าไปว่ะ
โชว์ออดิชั่นหน่อยเว้ย
โอ้
มันมีคนตกแล้วคนนึง
ง่าย
เฮ้ยเราทีมเดียวกันหมดใช่ไหม
อืม หมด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 
โอ้ยเฮียโคตรดวงดีอยู่ทีมเดียวกันหมด
เอ้า
เอาชิบหายแล้วลืมซื้อ
เนี่ย
สวย
ชิบหายละ
สวยเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าไอ้เหี้ยไม่ครบนะเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยนี่ไง
นี่ไง
มันไปแล้ว ไม่ต้องฆ่ามันเลย
โอ้ยไอ้โง่
ไปเลย
เผ็ดว่ะ
ไปเลยน้อง
ฮึบ
เฮ้ยมันมันเช็ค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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
รอรอมันรอมัน
อะ
มัน
อะ อะ
เอา
ฮะ
เอ๊ะ
ลงไปข้างล่างเหรอ
เอา
โอ้สัตว์เลย
อ๋อผมเอง
ไปละ
ขวาไหม
เฮ้ยโห
ซ้าย
ซ้ายเหรอ
ใช่เหรอครับ
ไปละโอ้โห
หายไปสาม
เอีย
แล้วมึงก็ไปทีละคนดิ
ดูเขาเอาแชมป์มาฝากแม่ด้วย
เอาเอ้ย
เออ
ไอ้เหี้ยนี่แชมป์
แม่ก็ไม่แชมป์อยู่ดีวะนี่ไงแตกเหมือนกันแตกหมด
กูยังไม่ทำอะไรเลย
จบจบ
แป้งเป็นมันโคตรดี
นิกะนิกะนิกา
ไม่มีไม่มีไม่มี